สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้เขาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะครับ ตัวเจาะบ่เข้าครับ เขาเด่นวิ่งรูดสองน้อยน้อยพิเศษครับ น้อยปกติครับ เขาเจ็ดนะครับ ตัวตัวรองให้ร้องหาครับ ตัวรองกับมาครับ ครับ มาวิ่งรูดหาวิ่งรูดเจ็ดครับพิเศษ ฮานอยปกติก็มาวิ่งหาบนวิ่งรูดเจ็ดครับ ก็เขาพอสมควรอยู่ครับ แต่ว่าบ่เข้าหลาย ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้ให้เด่น เจ็ดแปดสามศูนย์เก้าครับ ครับเด่นเจ็ดแปดสามศูนย์เก้าเนาะครับ เลขชุดเลขวินครับเจ็ดแปดสามศูนย์เก้าวิ่งรูดแปดก็เก้าครับ ตัวเดียวให้แปดครับ ครับแนวทางเบิ้ลครับแปดแปดเก้าเก้านะครับ มักแปดแปดครับ แนวทางเบิ้ล แนวทางสองตัวเจาะครับ มาเบิ่งแนวทางสองตัวเจาะกันครับ มีเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดครับ ครับ แนวทางสามตัวครับ มีห้าสามแปด แปดสามเจ็ด สามแปดศูนย์เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสามเก้าครับ ตัวรองครับ ตัวรองเป็นห้าครับ ห้าสี่ห้าหกครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดเด้อครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจก็ค่อยตามครับ ถ้าบ่มีก็กดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ มื้อวานนี้เข้าบ่หลายครับ มื้อนี้คิดว่าต้องมาต้องเฮงครับ ต้องปังครับมื้อนี้ครับ ครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ